วันนี้ผมนะครับ ในฐานะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยแล้วก็คุณอนันต์ชัยไชยเดชทนายความนะครับ ก็มายื่นหนังสือต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อดำเนินคดีกับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการข้าราชการตำรวจอีกทั้งหมดรวมสิบคนด้วยกันนะครับ ในกรณีที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับเสนอรายชื่อผู้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับ ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบแปด นะ งอวงเล็บสี่นะครับที่ให้ ปฏิรูป ตำรวจนะให้เป็นอิสระในการทำงานให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดแก่พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ให้มีหลักประกัน ในเรื่องค่าตอบแทนนะครับที่เหมาะสมนะครับรวมทั้งก็ให้ปฏิบัติ ในเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจโดยใช้ระบบคุณธรรมนะครับ นะแต่งตั้งโดยพิจารณา อาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันนะครับเพื่อให้ข้าราชการตำรวจทำงานได้อย่างมีอิสระนะครับมีประสิทธิภาพนะครับไม่อยู่ใต้อาณาอานัตของบุคคลใดนะครับ และนอกจากนั้นตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมาตราเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย นายกรัฐมนตรีคือคุณเศรษฐาเนี่ยจะต้องเป็นผู้เสนอรายชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติ นะตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งนะครับ ให้คณะกรรมการข้าราชการตำรวจพิจารณา นี้ผู้ที่มีคุณสมบัติตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งเนี่ย มันมีสี่คนด้วยกันนะครับ อาวุโสระดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับซึ่งรู้แล้วเป็นใครบ้างนะครับ ซึ่งถ้าปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญนะครับปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมาตรานี้นะ คุณเศรษฐาจะต้องเสนอบุคคลที่มีรายชื่อคือรอง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีอาวุโสอันดับหนึ่ง นะ เพื่อแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเท่านั้นนะนะครับ นะ จะบอกว่า ใช้อาวุโส นะ ความรู้ความสามารถ และที่พรบตำรวจเพิ่ม ในด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมการสืบสวนสอบสวนเข้าไปประกอบกันด้วยนะ นะมันจะต้องเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน หมายความเมื่อเมื่อเสนอรายชื่อคุณ ต่อศักดิ์เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วเนี่ยที่ประชุมจะต้องนำรายชื่อของข้าราชการตำรวจที่มีอาวุโสอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับที่เป็นรองทุกคนเนี่ย มาดู ทั้งเรื่องอาวุโสความรู้ความสามารถอาวุโสมันชัดเจนถูกไหมครับแต่รู้ความความความสามารถประกอบกันเนี่ยโดยเฉพาะในด้านการสืบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมก็ต้องเอาผลงานนะครับตั้งแต่ เริ่มบรรจุกันเข้ารับราชการตำรวจนะครับใครบรรจุเข้าราชการปีไหนอะนะครับ บรรจุมาตั้งแต่อายุสมมุติยี่สิบสองก็ใช้เวลาสามสิบแปดปีใช่ไหมฮะใครมาเป็นตำรวจตอนแก่แล้ว อายุมันก็น้อยเพราะฉะนั้นการที่จะมีผลงานในการสืบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเนี่ยนะต้องเอามา มาให้ที่ประชุมเห็นเป็นรูปธรรม แล้ว ถามว่าใครจะเอามาได้ จะเอาไปผลงานเมื่อสามสิบแปดปีที่แล้ว นะหามาได้ไหม มันก็หาไม่ได้มันก็หาได้เท่าที่มีเมื่อหาได้เท่าที่มีมันจะถูกต้องเป็นธรรมไหมก็ไม่ได้ ถึงแม้จะหาได้เท่าที่มีได้เอามาโชว์กันหรือเปล่าได้เอามาแสดงกันหรือเปล่าว่าใครเหนือกว่ากัน ผมกล้ารับประกันเลยว่าไม่มี นะครับไม่มีนะฮะ ถึงจะมียังไงคนรับราชการ ยี่สิบกว่าปีมันก็สู้สามสิบกว่าปีไม่ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นกลับปรากฏว่ากลายเป็นเสนอชื่อผู้มีอาวุโสต่ำสุดคือคุณต่อศักดิ์นะครับเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะซึ่ง ตามรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าต้องการให้เป็นอิสระไม่ให้ การเมืองเข้ามาแทรกแซงอะไรต่างๆเหล่านี้นะ เนี่ยนะ มันมันเลยทำให้เกิดปัญหา ว่าองค์กรตำรวจนะ ไม่สามารถบริการพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง ข้าราชการตำรวจก็ ไปมุ่งใช้รับใช้นักการเมืองนี่ ใช่ไหมฮะ รับใช้การเมืองเพื่อหวังให้ตัวเองนะได้มีตำแหน่งหน้าที่แล้วก็จะมีผลประโยชน์ตามมาอิทธิพลมันจะเกิดขึ้นการทุจริตคอร์รัปชันมันจะเกิดขึ้น